อันนี้มันเหมือนเป็นรูปของรถที่ขับผ่านแล้วก็รูปของเต็นท์นะครับ ก็คือเหมือนไอ้คนที่อาศัยในบ้านเนี้ย มันแอบถ่ายคนนะครับ อะไรอ่ะน้องชาย เฮ้ยแล้วผมควรทำไงต่อครับเนี่ย เราทารก อะไรวะ เนี่ยบ้านมัน ชัดเจนครับว่ามันเป็นมนุษย์กินคน ไม่ใช่ครับ มันมารอหน้าบ้านแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน Missing Hiker นะครับ ก็ดูจากชื่อเกมแล้วเนี่ย Missing Hiker ก็แปลว่าแบบ นักปีนเขาที่หายตัวไปนะครับ น่าจะประมาณนั้นก็เกมนี้นะครับผมเนี่ยได้ไปเจอใน stream มานะครับเขาบอกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็แถมมันให้เล่นฟรีด้วยนะไอเกมนี้ก็ถือว่าแบบเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะฮะ ก็เป็นว่าเรื่องราวในเกมมันจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ตัวเราเนี่ย จะโดนตอกหรือเปล่า <laughs> หรือว่ามันจะมีผีอะไรหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะทุกคนนะเดือนธันวาวันที่ 11 1994นะฮะ นานมาแล้ว เขาบอกว่าพี่ชายอีธานของผมเนี่ยได้หายตัวไปเกิน 24 ชั่วโมงแล้ว เขาเนี่ยบอกว่าเขาจะไปปีนเขาใกล้ๆภูเขาแถวนี้สักหน่อย อ๋อฮะ โอเคครับ เหมือนเนื้อเรื่องประมาณว่าตัวเราต้องหาพี่ชายของเราหรือเปล่า โอเคครับ ตัวเราตอนนี้เหมือนต้องการที่จะไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ แต่ไอ้พวกตำรวจพวกนั้นเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาไม่สามารถหาบริเวณนั้นได้ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฉันคิดว่าฉันต้องพึ่งตัวฉันเองแล้ว โอ้ my god แหม เปิดเรื่องซะแบบนึกว่าเกมแบบแอคชั่นนะฮะ โคตรเท่เลยทุกคนดูดิ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มีหิมะตกด้วยนะครับทุกคนรอบๆ โอ้ my god ก็ถ้าสมมติเป็นในต่างประเทศเนี่ย การไปปีนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือหาคนหายอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างที่จะอันตรายอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า อากาศมันหนาวมาก คือเราต้องแบบ ใส่เสื้อกันหนาวไม่ก็เตรียมถังออกซิเจนขึ้นไปด้านบนนะทุกคน เพราะบรรยากาศมันแย่จริงนะฮะ เวลาเราไปปีนเขาที่ต่างประเทศเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถไปตามทางนะฮะ ว่าแต่ จุดหมายปลายทางผมมันอยู่ที่ไหน โหและแถมแบบ คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับทุกคน โอ้ my god โอเคหุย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 เดี๋ยว หลบรถหลบรถ ผมว่าเกมนี้แนวนี้ถ้าโดนรถชนคือแบบน่าจะต้องเริ่มใหม่นะฮะ ไม่น่ารอดนะทุกคน โอเค ตอนนี้เหมือนเราเนี่ยอยู่ที่แก๊สแล้วนะฮะ แล้วเขาบอกว่าเราเหมือนจะต้องลงไปถาม คนในปั๊มสักหน่อยว่าแบบเห็นร่องรอยคนหายหรือเปล่า โอเค กด E เพื่อลงจากรถนะฮะทุกคน ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน กด F เพื่อใช้ไฟฉายได้นะครับทุกคน โอ้ยสวัสดีพ่อหนุ่ม มีพ่อหนุ่มคนนี้ เดินเข้าไปหาเขานะฮะ โอ้เหมือนคนนี้เขาเป็นลูกค้านะฮะ น่าจะมาเลือกซื้ออะไรสักอย่าง เออ นี่นายต้องการอะไรเนี่ย เออ ขอโทษนะครับ พอดีตอนนี้เนี่ย ผมตามหาพี่ชายของผมอยู่ เขาเหมือนจะไปปีนเขาแล้วก็หายตัวไปบริเวณนี้ พอจะเห็นบ้างหรือเปล่า ก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่คือนั่นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของผม เอ้า โอ้ คนที่นี่แรงน้ำใจมากเลยนะครับ คือเขาอะไรวะเนี่ย โอ้ my god แล้วเขาก็บอกว่าเราเนี่ยไม่ควรถามคนมั่วๆสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้นะฮะ ควรไปแจ้งตำรวจมากกว่า นี่แกหมายความว่าอะไรกันเนี่ยถึงพูดอย่างนี้กับฉัน อ้าวดูนี่สิพวก ฉันเนี่ยทำงานที่นี่แล้วก็เลิกค่อนข้างดึก ฉันเนี่ยก็แค่อยากจะมาหาอะไรกินสักหน่อยแล้วก็ขับรถกลับบ้านแค่นั้นเอง และฉันก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะคุยกับใครด้วย โอเค <laughs> โอเคครับ เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันนะที่มากวนคุณ โอ้โหทุกคนครับ เหมือนเราไปกวนนะเดี๋ยวนะ มี achievement ปลดล็อกด้วยนะฮะ เหมือนเขียนว่าแบบ เราเหมือนไปก่อกวน business guy ก็คือไอ้นี่มันเป็นนักธุรกิจนะฮะ อุ้ยนี่น่าจะรวยจัด อ๋อคือเราไปกวนแบบแหมเพราะหนุ่มธุรกิจมันก็ยุ่งอะเนาะอ่ะคุยกับเจ้าของร้านนะฮะ ผมสามารถช่วยอะไรคุณได้ครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาตามหาพี่ชายของผม เขาบอกว่าเขาไปปีนเขาแถวนี้น่ะ ซึ่งเขาหายตัวไปบริเวณนี้ แล้วเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คุณเนี่ยเห็นเขาบ้างหรือเปล่า ว่าแต่พี่ชายของคุณเนี่ยลักษณะเป็นยังไงเหรอ เขาเนี่ยก็มีผมสีน้ำตาลแล้วก็สูงนิดๆ แล้วก็เหมือนจะมีกระเป๋าเป้สีเขียวนะ เอาเป็นว่าขอให้ผมคิดสักพักหนึ่งนะ เหมือนผมจะคุ้นๆ เจ้าของร้านเขาจุดๆๆนะฮะ เหมือนเขาคิดอยู่ โอ้ใช่ใช่เหมือนผมเนี่ยจะเห็นพี่ชายของคุณนะ เขาเนี่ยมาที่นี่แล้วก็ซื้อบางสิ่งบางอย่าง ไอ้พวกน้ำแล้วก็ขนมเล็กน้อย นี่คุณพยายามตามหาเขาอย่างนั้นเหรอ ทำไมคุณถึงไม่ไปแจ้งตำรวจล่ะ โอ้ใช่ใช่ มันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ไอ้พวกตำรวจเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถหาได้ในบริเวณนี้ ก็คือตำรวจก็พึ่งไม่ได้นะแหมไอ้ game สยองขวัญอย่างนี้ ตำรวจพึ่งไม่ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะแจ้งความคนหายเนี่ยมันจะต้องเกิน 48 ชั่วโมง จริงเหรอ คือถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะแจ้งความคนหายต้องเกิน 24 นะฮะ ใช่ไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจนะทุกคน <laughs> ถ้าผิดขออภัยนะฮะ โอเค เหมือนไอ้เจ้าของร้านก็ให้เบาะแสเรามาแล้วนะครับ ว่าพี่ชายอยู่แถวนี้นะฮะ โอ้ แล้วเขาก็บอกว่าไอ้ลุงคนนี้เนี่ยก็พูดประมาณว่าแบบเหมือนเขาเนี่ยได้ยินเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้านะฮะเล่าว่าได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากในป่าด้วยกลางค่ำกลางคืนนะฮะบางที เฮ้ย เดี๋ยวนะครับทุกคน อันนี้คือ ผมกลับขึ้นรถไม่ได้ อย่าบอกนะว่ามันให้เราเดินเท้า อ๋อ นี่คือถึงแบบ อันนี้คือน่าจะถึงจุดบริเวณที่เราต้องเดินหาแล้วนะฮะ ซึ่งเราไม่สามารถขับรถเข้าไปได้ น่าจะตรงนี้ปะ อันนี้คือตรงบริเวณหลังร้านนะฮะ ก็เดินขึ้นไปด้านบนมันก็จะเป็นเขาตามที่เราพูดเลยนะครับ ว่าแบบที่พี่ชายเรามาปีนเขานั่นเอง โอ้แล้วหิมะตกด้วยนะโอ้ คือถ้าเป็นแบบว่าเรื่องจริงนี่ เราต้องใส่เสื้อกันหนาวไปประมาณ 4-5 ชั้นนะครับทุกคน เพราะว่าด้านบนเทือกเขาที่มีหิมะตกเนี่ยมันทำให้เราแบบ หนาวแล้วก็ออกซิเจนนี่ค่อนข้างที่จะเบาบางนะฮะ จริงค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเนี่ย โอเคครับตัวเราก็เดินไปนะฮะ ประเด็นคือมาคนเดียวด้วย จะโดนจับตอกกลางป่าหรือเปล่าเจอแสงไฟ เหมือนมีคนมาตั้งแคมป์แถวนี้ด้วยนะครับ เราเดินเข้าไปทักทายเขากันดีกว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ยอ๋อเขาบอกว่าอันนี้เหมือนจะเป็นเต็นท์ของพี่ชายเรานะครับ คือเหมือนตัวเราเนี่ยจะต้องเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึงว่ามันมีอะไรข้างในหรือเปล่า อันนี้ตัวเราเดานะว่าน่าจะเป็นเต็นท์พี่ชายเราเฮ้ย อะไร อุ้ยเดี๋ยว มันมีไอ้หนุ่มใส่ชุดออฟฟิศที่ไหนมาอยู่บนเขาอะเนี่ย เฮ้ยนี่นายมาทำบ้าอะไรแถวนี้น่ะนายทำให้ฉันกลัวนะออกไปเลย เฮ้ยนี่ผมกลัวคุณเหรอคุณต่างหากเหรอที่ทำให้ผมกลัวมากกว่า ว่าแต่นายต้องการอะไรฮะขึ้นมาแถวนี้เนี่ยฮะมันดูน่ากลัวจะตายแถวนี้ โอ้ไม่เลยครับผมแค่มาหาพี่ชายผมเองพี่ชายผมเขาเป็นนักปีนเขาน่ะเขาหายไปแถวนี้ ว่าแต่คุณเนี่ยเห็นเขาบ้างหรือเปล่า ไม่เลยนะฉันเนี่ยไม่เห็นใครเลยเอาแล้วเขาก็บอกว่า เราเนี่ยควรที่จะมีแบบ ของป้องกันตัวด้วยนะครับเช่นแบบพวกอาวุธปืนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตัวเรามันก็ไม่น่ามีนะฮะที่มาเราน่าจะมาตัวเปล่า โอเคโอเคเป็นว่านายเนี่ยไปได้แล้วฉันจะนอนแล้วตอนนี้ฉันง่วง อ๋อฮะ แล้วเขาก็แนะนำบอกว่าอย่าทำอะไรทะลึ่งทะลึ่งในป่าตอนกลางคืนอย่างนี้อีกรอบแล้วกัน <laughs> เออโอเคครับ เฮ้ยว่าแต่พี่ชายครับผมขอเข้าไปนอนด้วยได้ไหมครับ เฮ้ย มันหนาวครับพี่ ผมอยากเข้าไปนอนด้วยอะไรเงี้ย โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว เออมันแปลกว่ะ เอาจริงๆมันมีคนแปลกๆนะครับแถวนี้ โอเคเราเป็นว่าเราเดินทางของเรากันดีกว่า โอ้โหแล้วทางโคตรไกลอะครับดูดิ ทางนี่แบบ ค่อนข้างลาดชันนะครับ อุ้ย อุ้ยอ๋อ ตัวเราสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยเหรอวะทุกคน โอเคคือตอนนี้เรามากางเต็นท์ด้านบนภูเขานะฮะ คือ ยังไงต่อ โอ้นี่ครับอันนี้คือเป็นเต็นท์ของเรานะฮะกด E เพื่อเข้าไปข้างในนะฮะ อุ้ย เดี๋ยว แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ โอเคเหมือนตัวเราเนี่ยต้องการที่จะงีบหลับสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า อากาศมันหนาวเกินไปนะครับตัวเราจะต้องพักผ่อนสักเล็กน้อย ตอนกลางดึกมันต้องมีอะไรเนี่ยเลยวะ เฮ้ย ฉันคิดว่า ฉันเหมือนจะได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีใครบางคนกรี๊ดอยู่ข้างนอกเต็นท์ของฉันเลย ฉันต้องไปเช็คสักหน่อยแล้วบางทีอาจจะเป็นคนที่ฉันตามหาอยู่พี่ชายฉัน อะไรวะ เฮ้ย ไปครับ ตัวเราต้องเดินไปต่อแล้ว โอเคเขาบอกว่าเราต้องใช้ ไฟฉายแล้วก็เดินเข้าไปลึกขึ้นนะครับ ข้างใน ผมอยากแบบเจอจังๆอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจหรอไหม เออ อยากเจอแบบจ่าๆเลยอะนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมเห็นแสงไฟอีกแล้วเว้ย ลองเดินเข้าไปหาปะ มันคือแสงอะไรอะเฮ้ย ใช่ปะ มันคือแสงหรือเงาสะท้อนของอะไรสักอย่างวะ เฮ้ยผมว่าผมเห็นนะเว้ยทุกคน เฮ้ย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 คืออะไรอะ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูดิ คืออะไรอ่ะ ดูจากไกลๆด้วยสายตาเหมือนมันจะเป็นกระท่อมเหรอ เป็นกระท่อมบ้านคนนะครับ พี่ชาย ผมคิดว่าผมควรเดินเข้าไปสำรวจสักเล็กน้อยครับ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพี่ชายเราแอบมาตอกเดี่ยวในป่านะเป็นไปได้นะทุกคนนะ เอออุ้ย อุ้ยพี่ชาย โอ้ไม่นะไฟฉายเราเริ่มเสียแล้ว <laughs> มีการกระพริบนะเมื่อกี้ อะไรอะครับ เฮ้ย อันนี้มันเป็นบ้านคนนะครับทุกคน โอ้ย เฮ้ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นกระเป๋าของพี่ชายเราแน่นอนนะครับ เราจำได้เหมือนตัวเราดูข้างในกระเป๋าเขาบอกว่ามันแปลกมากในกระเป๋านี้เนี่ย มันว่างเปล่าไปหมดไม่มีอะไรข้างในเลย แน่นอนว่าพี่ชายเราต้องอยู่ข้างในนี้แน่ บางทีเขาอาจจะมาทำอะไรคนเดียวหรือเปล่าในป่า กด E เพื่อเปิดประตูนะครับ เอ๊ะค่อยๆแง้ม โดนแน่เลยวะลองเดินเข้าไปดิอุ้ยมีอะไรอ่ะ น้องชาย มีตะขอด้วยนะครับ นึกว่าเล่น Dead by Daylight อุ้ย เชี่ยมีค้อนด้วย เนี่ยนึกว่า Dead by จริง อะไรอ่ะ น้องชาย อันนี้มันบ้านใครวะเนี่ย เขาบอกว่า อันนี้มันเหมือนเป็นรูปของรถที่ขับผ่านแล้วก็รูปของเต็นท์นะครับ ก็คือเหมือนไอ้คนที่อาศัยในบ้านเนี้ย มันแอบถ่ายคนนะครับ อะไรอ่ะ น้องชายเฮ้ยแล้วผมควรทำไงต่อครับเนี่ย เหล่าทารก อะไรวะ เนี่ยบ้านมันชัดเจนครับว่ามันเป็นมนุษย์กินคน ไม่ใช่ครับ มันมารอหน้าบ้านแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โดนโดนโดน <laughs> โอ้ย อะไรอ่ะ เขาบอกว่าและร่างของเราก็ไม่ถูกค้นพบอีกเลยนะครับ อู้แล้วก็โดนตอกเลยอู้ตายเลย อะไรวะเนี่ย อู้แล้วก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็คือเราไม่รอดนะครับ โอ้น้องชายโอเคก็เป็นว่าถ้าใครชอบฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปแบบสนับสนุนผู้พัฒนาคนนี้นะครับ ใน Steam ก็คือ game นี้ที่ผมเล่นมาก็เขาเป็นเกมแจกฟรีนะครับทุกคนใน Steam นะฮะก็อย่าลืมแบบว่าไปสนับสนุนพี่เขากันด้วยนะฮะเฮ้ยมีทุกคนครับ เดี๋ยวมาแวะอ่านคอมเมนต์ก่อนนะฮะคุณเซน X1 นะฮะที่โหลดเกมนี้ไปเขาได้เขียนไว้ว่าเฮ้ย <laughs> อันนี้ผมอ่านไม่ได้จริงครับ <laughs> แต่ดูจากที่เขาพิมพ์แล้วเขาน่าจะกลัวจริงนะฮะคุณ LY บอกว่าโดนเซตโยกลางป่าก็เชิงนั้นแหละโดนตอกนะประมาณนั้น <laughs> เออสนุกดีครับ เออโอเคนะทุกคนก็เป็นว่าฝากกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ โอเคนะทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ฝันดีนะครับทุกคนคืนนี้ บ๊ายบายครับไว้เจอกัน